อะไรอะไรที่อะไร ไม่ผมจะกลับแล้วมาอะไรกับผม
ขณะนี้นะครับมี ชุดเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะครับ ใครอ่าไม่ได้ครับพี่มันไม่พี่ไม่มีสิทธิ์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าพยายามที่จะเข้ามา อ่าจับกุมพวกผมนะครับ
อ้าว
อ่าโดยมีพี่โตโต้ตอนนี้นะครับที่
ตอนนี้ผมอยู่ชั้นจอดรถนะครับรัชโยธินนะครับเมเจอร์รัชโยธินนะครับช่อง สาม เอ ตอนนี้นะฮะ เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบจำนวนมากอยู่ๆจะมาจับกุมหรือมาควบคุมพื้นที่ผมซึ่งไม่มีหมายอะไรนะครับผมก็ไม่ทราบว่ามาเพื่ออะไรนะฮะตอนนี้ นะครับตอนนี้เขาอยู่ที่บริเวณลานจอดรถตรงนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่ทราบว่ามาจับผมเรื่องอะไรและผมทำอะไรผิด ผมมาทานข้าวเมื่อสักครู่นี้นะฮะแล้วผมก็กำลังจะกลับนะฮะกำลังจะขึ้นรถกลับแล้ว นะครับแล้วอยู่ๆเขาก็มาล้อมผมแล้วพี่จะมาล้อมผมเพื่ออะไรไม่เข้าใจ นะ แล้วพี่จะมาห้ามผมไม่ให้ไปได้ยังไง นะผมผมถามก่อนมาตราไหน ถ่ายไว้หมดเลย
อ่าดูนะครับ มีเจ้าหน้าที่ ทั้งนอกเครื่องแบบแล้วก็เป็นชุด ควบคุมฝูงชนนะครับ
ตำรวจตำรวจตำรวจ
ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ตอนนี้
อยากค้นตัว
อ๋อคนได้เลยครับคนได้ครับคนได้ครับ
ขออนุญาตค้นนะครับ
อ่า เจ้าที่แจ้งว่าจะขอค้นตัวพวกเรานะครับทั้งสี่คนนะครับ เนี่ยครับทำเหมือนเราเป็น อ่าคนร้าย ครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูครับ เจ้าหน้าที่ประมาณ
เดี๋ยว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 
ยี่สิบนายนะครับตอนนี้
เดี๋ยวไม่ได้พี่ไม่ได้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยวเพิ่งผมจะขอคุยกับหัวหน้าคุณ
เข้ามาควบคุมพวกผมสี่คนนะครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง จะขอคุยกับหัวหน้าคุณ
อ่าดูเจ้าหน้าที่นะครับดูการกระทำของเจ้าหน้าที่นะครับ พวกเราแวะมาทานข้าวกันนะครับนะตอนนี้
ถ้าผมขอคุยไม่ไม่จะค้นตัวผมผมไม่ค้นนะไม่มีอะไร ไม่มีอะไร แต่แต่ไม่ใช่
บอกก่อนแล้วครับว่าตอนนี้พวกเราแค่แวะมาทานข้าวกันนะครับที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับ จู่ๆมีเจ้าหน้าที่แอบมา แอบมาซุ่มรอแถวที่จอดรถนะครับผม เจ้าหน้าที่ประมาณยี่สิบนายนะครับตอนนี้ล้อมพวกเราสี่คน อ่ามีอาวุธครบมือตามมาอีกครับผมมีเจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธเข้ามาอีกประมาณ ประมาณห้าหกนายนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังควบคุมตัวพวกผมสี่คน โดยมีพี่โตโต้เป็นคนนำนะครับไม่รู้ว่าจะพาไปไหนแต่อ้างว่าจะพาไปคุยกับนายนะครับเราเดี๋ยวรอดูว่านายของเขาคือคือใครนะครับ อ่าพวกเรา
ผมมีแค่เวส
พวกเราเป็นพยานให้ให้ให้ชาววีโว่เราด้วยนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ค้นตัวนะครับ พวกเราไม่มีอะไรอยู่แล้วครับผม
ไม่ผมผมผม
พวกเราแวะมากินข้าวนะครับ
เป็นแค่เวส ที่มีกระเป๋านะครับ
ไม่มีครับไม่มีอาวุธครับพี่ครับกระเป๋า ได้ได้ผม
อย่าจับโทรศัพท์อย่าจับโทรศัพท์อย่าจับโทรศัพท์
อันนี้ปิดก่อน